เมนูที่2นะครับเราจะเอาใจคนชอบกินซุปกันเลยกับเมนูซุปหางวัวนั่นเองนะครับซุปหางวัวนะเราจะเอาหางวัวมาเคี่ยวให้มันแบบเปื่อยนุ่มเลยนะครับจากนั้นจะปรุงรสชาติให้มันแบบจัดจ้านถึงใจที่สำคัญนะครับอุดมไปด้วยคอลลาเจนรับรองว่ากินแล้วสวยหล่อแน่นอนไปทำกันเลย ซุปหางวัวนะครับไม่ใช่ว่าจะหาซื้อกินได้ในราคาถูกๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะเริ่มด้วยหางวัว2กิโลนะครับเคี่ยวหางวัวที่ถูกหั่นมาเป็นชิ้นประมาณนี้แล้วอย่างน้อยเนี่ย2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงเคี่ยวลืมไปเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้เปื่อยนุ่มและความหวานของ กระดูกของหนังของเนื้อเนี่ยมันลงมาอยู่ในน้ำซุปทั้งหมดนะครับใช้อัตราส่วนน้ำเปล่านะครับประมาณสัก2ลิตรครึ่งหางวัวประมาณ2กิโลนะครับ พอมันมีฟองนะครับที่เกิดจากเลือดและสิ่งสกปรกเราก็ช้อนออกอย่างนี้ช้อนอย่างนี้ เมื่อเราช้อนฟองหมดแล้วนะครับนี่ก็แปลว่า เราสามารถที่จะลดไฟอ่อนลงมา ปิดฝา แง้มๆไว้นิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันเดือดจัดจนล้นออกมานะครับแล้วก็เคี่ยวไปเลย2ชั่วโมงครึ่ง3ชั่วโมงอ่ะตอนนี้ก็ไปทำอย่างอื่นให้สบายใจก่อนแล้วกลับมา โอ้โห วันเวลาผ่านไปเลยเหมือนโกหกเราดูหนังไปได้หนึ่งเรื่องพอดีนะครับจริงๆไม่ได้ไปดูหนังนะระหว่างทางเนี่ยมันก็จะน้ำมันก็จะงวดลงไปนะครับเพื่อนๆเติมน้ำเข้าไปได้นะอย่าปล่อยให้เขาแห้งนะครับตอนนี้เนี่ยคาดว่า ตัวหางวัวของเราจะเปื่อยนุ่มแล้วสังเกตดีๆมันของวัวนะครับมันลอยออกมาในผิวน้ำเยอะมาก ถ้าใครแบบเฮ้ยมันไปไม่ชอบนะครับช้อนออกได้ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่ว่าเราห่วงสุขภาพนะครับแต่ว่าอาหารที่เลี่ยนเกินไปมันก็ไม่อร่อย ระหว่างนี้นะครับเพื่อให้แน่ใจว่าหางวัวเรามันแบบมันนุ่มสุดๆอ่ะเดี๋ยวผมขอมาเทสเลย หั่นลงมีดไปนะครับมันรู้สึกว่าแบบมันหั่นลงไปแบบเต้าหู้หรือว่าแบบอะไรสักอย่างที่มันนิ่มมากๆแต่ว่ามันยังยืดหยุ่นอยู่นะ มันใช่เลยอ่ะมันแบบ มีความหนึบ นุ่มเหนียว แล้วรสชาติเข้มข้นมากนี่ขนาดเรายังไม่ปรุงเลยนะเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับหางวัวมันถึงอร่อยหางวัวเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ มันตะบัดปั๊บปั๊บปั๊บเป็นส่วนของวัวที่มีการเคลื่อนไหวตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีกล้ามเนื้อและมีไขมันแบบค่อนข้างแน่นทำให้หางวัวเป็นส่วนที่รสชาติเข้มข้นมากนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาปรุงกันเลยปะ เสน่ห์ของอาหารมุสลิมก็อยู่ที่เครื่องเทศหอมๆนั่นเองนะครับเขามีการใช้ลูกผักชียี่หร่าขมิ้นป่นใช้ขิงใช้แบบเครื่องเทศต่างๆมาเสริมความอร่อยแต่ที่สำคัญนะครับเนื้อสัตว์ที่เขาเลือกใช้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกวัวพวกแพะพวกแกะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่มีกลิ่นสาบเยอะเลยนำเอาเครื่องเทศแห้งพวกนี้เนี่ยเอามาใช้นะครับเราจะเริ่มต้นด้วยเนยประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ จากนั้นนะครับเอาลงเลยมันจะมีลูกกระวานนะครับลูกกระวานแห้งเนี่ยใช้ลูกกระวานประมาณ6เม็ด แล้วก็การพลูประมาณสัก5ก้านใส่ไปแล้วก็มีตัวอบเชยแท่งแบบนี้เลยนะโอ้โหแบบใช้ไปประมาณ3ก้านนี้ครับลูกผักชีป่น1ช้อนโต๊ะใส่ไป ยี่หร่านะครับป่นเสน่ห์ของเขาอยู่ที่นี่แต่ว่าจะใส่เยอะยี่หร่าใช้ครึ่งช้อนชาพอใช้กระเทียมจีนเนี่ยหัวเม็ดใหญ่มือบุบไปเลย แล้วก็ตามด้วยขิงนะครับขิงแก่เราจะใช้ขิงแก่หั่นแว่นประมาณสัก5แว่น ผัดไปสักครู่ใส่รากผักชีนะครับสัก3ราก บุบด้วยผัดลงไปด้วย นี่ พอทุกอย่างหอมแล้ว ตักเลย สมบัติอันเลอค่าของเราลงไป จากนั้นเทน้ำตามเลยเอาแค่แบบ พอแบบเข้มข้นนะครับแค่พอท่วม พอเดือดนะครับเราจะใส่หอมเจียวลงไปเลยนะครับหอมเจียวจะใช้ในส่วนของการต้มแล้วโรยหน้าทีหลังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าใส่ไปหมดใช้ประมาณสักเนี่ย2หยิบมือหรือว่า2ช้อนโต๊ะก็ได้อะ เรียบร้อยแล้วเราจะใส่พวกผักต่างๆที่เป็นส่วนผสมมันฝรั่งแบบนี้หอมใหญ่แล้วก็มะเขือเทศนะครับ หั่นเป็นชิ้นพอคำ ผมจะใส่แค่ลูกครึ่งพอ หอมใหญ่นะครับ ใช้ประมาณสัก ลูกใหญ่ก็ลูกหนึ่งถ้าลูกเล็กก็2ลูกได้นะครับ แล้วเราก็ปรุงเกลือนะครับใช้เกลือ สมุทรเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะตอบหม้อขนาดนี้นะเพื่อนๆต้องไปปรับเอาเองนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับสัก2ช้อน ตอนนี้นะครับมันฝรั่งเราสุกแล้วขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะจบมะเขือเทศนะครับใส่ไปเลย หั่นเป็น ชิ้นตามที่ต้องการอ่ะ แล้วเราก็มาเตรียมผักหอมๆของเรากันดีกว่า ปกติแล้วนะครับผักหอมๆก็จะมีขึ้นช่ายเป็นตัวนำแล้วเราก็จะใส่ต้นหอมกับผักชีไปผสมลงด้วยนี่ ใส่ไปเลย สุดท้ายนะครับสุดท้ายจริงๆก็คือว่าเราต้องปรุงรสเปรี้ยวนะครับมันจะเปรี้ยวเผ็ดเค็มนะครับ พริกเนี่ยถ้าจะให้มันถึงใจเนี่ยเราไปตำหน่อยก็ดี ใส่พริกลงไป ตามด้วยน้ำมะนาวนะครับ ประมาณ3ช้อนโต๊ะหรือว่า ลูกเล็กๆแบบนี้ก็3ลูกก็ได้ มันเจ๋งมากมันเจ๋งที่สุดเดี๋ยวยังไงจะชิมให้ดูเป็นคำๆเป็นชิ้นๆเป็นตอนๆ จะกิน หางวัวเราให้ครบนะครับ ต้องกินกับหนังแล้วก็น้ำซุปแบบอย่างเงี้ยโอ้ยถ้าใครชอบนะ นี่เลยเพิ่มหอมเจียวลงไปนิดนึง รับรองว่า กลมกล่อมอร่อยแน่นอน คำเดียวเลยว่ามันฟิวมากมันนุ่มนวลมันรสจัดมันแบบคล่องคอ มันหอมและมันดีมากใครยังไม่เคยลองนะครับแต่ชอบพวกแบบ หมูอะไรขาหมูหรือว่าอะไรเงี้ยลองเปลี่ยนมาเป็นหางวัวดูบ้างนะครับรับรองว่า จะติดใจมันละลายในปากไปเสิร์ฟกันเลย ผ่านไปแล้วกับสลัดแขกและซุปหางวัว2เมนูเด็ดสำหรับมุสลิมช่วงหน้าเราต่อกันที่ของหนักๆกันบ้างอย่างแกงกะหรี่ไก่รับรองว่าอร่อยแบบถึงเครื่องอย่างแน่นอน